บทที่ 7 วัน เดือน วันที่ และฤดูกาลในภาษาญี่ปุ่น มาเริ่มต้นที่วันกันก่อนนะครับ วันอาทิตย์ นิจิโยบิ วันจันทร์ เกตสึโยบิ วันอังคาร คโยบิ วันพุธ ซุยโยบิ วันพฤหัสบดี โมคุโยบิ วันศุกร์ คินโยบิ วันเสาร์ โดโยบิ ต่อด้วยเดือนในภาษาญี่ปุ่นครับ มกราคม อิจิกัตสึ กุมภาพันธ์ นิกัตสึ มีนาคม ซังกัตสึ เมษายน ชิกัตสึ พฤษภาคม โกกัตสึ มิถุนายน โรคุกัตสึ กรกฎาคม ชิจิกัตสึ สิงหาคม ฮาจิกัตสึ กันยายน คุกัตสึ ตุลาคม จูกัตสึ พฤศจิกายน จูอิจิกัตสึ และธันวาคม จูนิกัตสึ วันที่จะมีวิธีการนับอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่ง วันที่ วันที่หนึ่ง ซีตจิ วันที่สอง ฟุตสึกะ วันที่สาม มิกะ วันที่สี่ โยกะ วันที่ห้า อิสึกะ วันที่หก มุยกะ วันที่เจ็ด นาโนกะ วันที่แปด โยคะ วันที่เก้า โคโคโนกะ วันที่10 โทคะ วันที่14 จูโยคะ วันที่20 ฮัตสึกะ วันที่24 นิจูโยคะ นอกเหนือจากนี้ ใช้การนับแบบพื้นฐานแล้วก็เติมคำว่านิจิต่อท้ายครับ เช่นวันที่11 จูอิจินิจิ วันที่15 จูโกนิจิ แบบที่สอง ระยะเวลา กี่วัน กี่วัน ระยะเวลา1วัน อิจินิจิคัง ระยะเวลา2วันฟุสึกะคัง ระยะเวลา3วันมิกะคัง ระยะเวลา4วันโยกะคัง ระยะเวลา5วันอิสึกะคัง ระยะเวลา6วันมุยกะคัง ระยะเวลา7วันนาโนกะคัง ระยะเวลา8วันโยกะคัง ระยะเวลา9วันโคโคโนกะคัง ระยะเวลา10วันโทกะคัง ระยะเวลา14วันจูโยกะคัง ระยะเวลา20วันฮัตสึกะคัง ระยะเวลา24วันนิจูโยกะคัง นอกเหนือจากนี้จะใช้ วิธีการนับแบบพื้นฐาน แล้วก็เติมคังต่อท้ายได้เลยครับ ฤดูกาลในภาษาญี่ปุ่น ฤดูกาลในภาษาญี่ปุ่นคือคิเซ็ตสึแปลว่าฤดู ในประเทศญี่ปุ่นจะมี4ฤดูคือ ชิกิ 1. ฤดูใบไม้ผลิ ฮารุ 2. ฤดูร้อน นัตสึ 3. ฤดูใบไม้ร่วง อากิ 4. ฤดูหนาว ฟุยุ สำหรับบทนี้จะเป็นบทสุดท้ายของพื้นฐานภาษาญี่ปุ่น นักเรียนสามารถเอาความรู้ตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่7ไปต่อยอดเพื่อเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นในระดับที่สูงขึ้นต่อไปได้ครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ